กราบ
พี่
โอ้เอาเจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่
นมัสการครับ วันนี้ก็มาตามแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ
ครับ
เพราะว่าหลวงพี่ครับหลวง
แนวทาง รัฐบาลไทยแต่ว่ามื้อนั้นลูกก็ปล่อยไปแล้วล่ะ
ครับเพราะว่าหลวงพี่ว่าสิเฮ็ดซ้ำเพราะว่ามันบ่ชัดมันบ่ครับมื้อนั้น
แม่นมันบ่ชัดแล้วลูกเฮ็ดเฮ็ดมื้อคืนนี่
ตัวมาซ้ำสุตัวใดเนี่ยหลวงพี่มีชุดหนึ่งอยืนบ่
แม่นมีชุดหนึ่งแต่เปลี่ยนเปลี่ยนแค่สองตัว
จ้า
แต่ว่าตัวเลขเดิมก็ยังอยู่
แม่นตัวเลขเดิมยังเปลี่ยนเปลี่ยนแค่สองตัว ตัวเลขเปลี่ยนแค่สองตัว พูดถึงว่าเป็นเลขขันน้ำมนต์งวดวันหนึ่งลูกพลาดเองพลาดตรงที่ว่าไปเบิ่งยามคืน
ครับ
แล้วมันมันเบิ่งบ่ชัดไปไปเบิ่งยามเช้ามันเป็นเป็นเป็นสามหก
นั่นอากาศ โอ้อันนั้น
มันมื้อคืนมื้อคืนนี่ลูกหอบขึ้นมานำย่างตั้งสามรอบพุ่นน่ะ <laughs> โอ้ยแห่งย่านของเคียลมอยู่ <laughs> ย่านย่านมันพลาดอีกนะ
ครับ
หอบบาดขึ้นมานำเลยเฮ็ดแล้วแล้ว
เอาบาทขึ้นมาพร้อมเลยติครับ
แม่น ว่าเบิ่งใส่ไฟกันคักกว่านั้นนะ นี่คือตัวเลขที่ว่าลูก
หลวงพี่เอานิมนต์เอาบาตรขึ้นทั้งหลายครับ
ลูก
จังบ่ได้
หยิบออกมาจากในบาตรขันน้ำมนต์ที่ว่าเฮ็ด
ครับอันนี้
เด้อตัวเลขจะมีห้าตัว
โอ้ตัวเลขงามเนาะ
ชัดบ่บัดนี้
โอ้ยได้ถาดไม้สีสดใสหมดบาน
แม่นหรือจะเอา
งาม
ตามสามตัวนี้ในในความคิดลูกลูกลูก ลูกจะอยากเฮ็ดเป็นสองชุด สองสองชุดแบบใดติ สองชุดแบบนี้
แบบนี้ก็ได้เห็นบ่
อ๋อห้าสองสองไปจั่งซี้บ่
แม่น กับตัวนี้
แปดเจ็ดสองกับห้าสองสองบ่
แม่น
หลวงพี่
เป็นหยังเป็นหยังคือคือคือมักตัวนี้นำเพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดแล้วมันมันติดกัน ติดกันสอง
เนี่ยติดกัน
แม่นติดกันอยู่จังซี่
สองมันติดกัน
ที่แรก
เอาซีดีเอาซีดีบ่
แม่นลูกแยกออกซื่อๆ
ในหาตัวนั่นน่ะหมุนเลย
หมุนหมุนไขว้
ครับ
แม่น
ไว้ตั้งหาตัวก็ได้
อืม หมุนหมุนหาตัวเลย
แม่น
สิบ่พลาดส่วนมากหลวงพี่นี่สิเข้าหาตัวเฮ็ดมา
แม่น
โดยมากสิออกตัวควายจั่งซี้
หรือจะเป็นห้าห้าแปดหรือห้าเจ็ด
ครับ
แม่น
แต่ว่าห้าสองก็มีอยู่แล้ว
เจ็ดสอง
อืม
เจ็ดสองก็มีแปดสองก็มีแปดเจ็ดก็มี
จ้า
ตัวเบิ้ลคือสองสองนอกนั้นตัดสองออกตัวหนึ่งแล้วก็เหลือน้อยลง
แม่น
อืม
เขียนลงแต่สองสองตัวนั้น
ครับ
มันสิเหลือ
อืมมันสิมันมันสิเหลือน้อยลงเลยเป็นสองห้าสองแปดสองเจ็ด
อยู่สี่ ตัว
ไปจั่งซี้
เท่านั้น
ลองให้หลวงพี่เขียนให้
หรือจะ
เอา
หรือจะห้าเจ็ดห้าแปดบ่
ลองลองเขียน
แม่น
แม่น
เฮ็ดว่า
มา
ปากกา
ครบครบตัวนะ
ครับมันสิมันน้อยอยู่แล้ว
เอา ซับซับให้เลยบ่
ครับซับอยู่ใน
ครับ
แม่นสับ
หันรถซับหา
สุโตเลยหลวงพี่
วันที่หนึ่ง
หาตัว แต่ว่ามันเป็นสี่ตัวแล้วพอสองมันมีสองตัว
ครับหนึ่ง
มีตัวเดียวคือเบิ้ล
หนึ่ง
หนึ่งสคครับ
สองสองตัวนั้น
สคเนาะ สคหกเจ็ด เนาะ
ครับ
ครับ
ตำรวจไล่จับ จับเราจับได้เสยมื้อคืนนี่
อืม
โอ้แสดงว่าแม่นเหลือเกินนี่
เฮ็ดตัวเลขแล้ว แม่นตำรวจมาไล่จับในวัดนี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่า บ้านเลขที่วัดตัวใดวุลูกก็บ่รู้เนี่ย เลขที่วัดนี่
เออเดี๋ยวมือรุ่นจัง
จะมาตาม
ถามปูแล้วเนาะ
แม่น แปด เจ็ด สอง กับ ห้าสองสองเนาะ
ครับ
จ้ะ
เนี่ยลูกมักแบบนี้
อืม
คิดว่าเลขมันจะเบิ่นจ้ะงวดนี้
ครับ
กับแปดเจ็ด แปดสอง เจ็ดสอง
ห้าสอง
ห้าสอง สองสอง
แปดห้าเจ็ดห้า
แปด ห้าเจ็ด ห้า
ครบ
ครบหมด
ครบ
บ่หลายบ่หลายดอกเว้ย
บ่หลายบ่หลาย
จ้ะ
เอาว่างใส่ก็
เอา
เอาว่างไว้เลย
ว่างเออว่างเลย
หลวงพี่แจงหาตัวให้เราได้พี่น้องที่ครับจากห้าตัวสับให้เสร็จ
ซับให้แล้ว
ดึง
ส่วนมากสิบ่พลาดแต่ห้าตัว ซับไขว้
อืม เพราะว่า
หกเจ็ด
สังเกตมา
เอา
มันที่เป็นจั่งซั้นส่วนมาก
แม่น
ครับ อันนี้มีมาเบิ้ลสองมันก็เราก็น้อยโตลงอีก เลขงาม แปดสองนี่สำคัญ
แปดเจ็ด
แปดสองแปดเจ็ดเนาะ
ครับ
แปดสอง
กับ แปดสองแปดเจ็ด แปดห้า
เจ็ดสอง สองสอง
แปดหางวดที่แล้วบ่ออกก็สิมาออกงวดนี้ไว้จังแล้วเนาะ
สอง แปดห้า
เอาไปทางนั้น เดี๋ยว
ห้าอืม
โอ๊ยเดี๋ยวถ่ายเอาจากบ้านก่อน
วงกลมในหลวงพี่
จังจังสี่บ่ปากกาจังจังสี่สิบ่พลาดจังสี่ เจ็ดสอง กับเจ็ดห้าลูกมัก
เอาวงวงตั้งนี้นะ
ทางนี้พอดี